ธนูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะชาวราศีธนูช่วงนี้ Dao Sky นะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่อง Dao Sky เพื่อนๆคนไหนที่ติดตาม Dao Sky ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ การติดตามกันมาตลอดสำหรับเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเห็นคลิปดาวเป็นครั้งแรกก็ช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้เห็นกันด้วยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาเห็นและมาดูมาฟังคลิปของดาวนะคะ ถ้าตรงไม่ตรงตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ อยากจะให้กำลังใจแล้วก็มาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูทุกคนในเดือนมกราคมชีวิตจะไป ในทางทิศทางใด อันไหนที่ดีก็อยากให้เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจกับตัวเองนะคะ อันไหนที่ไม่ดีก็เก็บเอาไว้เป็นสติเตือนใจกับตัวเองดีกว่านะคะ มาค่ะ ดาวจะมาจับเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ว่าเดือนมกราคมปี66นี้จะเป็นอย่างไร ส่วนท่านไหนที่ดูแล้วฟังเห็นแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วอยากจะถาม นอกเหนือจากที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว สามารถแอดไลน์ ID Dao Sky ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถถามได้1คำถามสำหรับที่เราคาจะอยากจะถามมากกว่า การรับชมในคลิปนี้นะคะ ได้ทุกเรื่องนะคะ ขอจับนะคะ ชาวราศีธนู ธนู ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ชาวราศีธนู ช่วงเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น กับชาวราศีธนูทุกท่าน โอเคค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูทุกท่าน ในเดือนมกราคม ปี66นี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆชาวราศีธนู อาจจะ มีการ เปลี่ยนงาน หรือ ได้แก้ไขอะไรบางอย่างในเรื่องของ งานของตัวเองนะคะ หรืออาจจะมีการ ทะเลาะกันในเรื่องของงานก็ได้นะคะ ในสังคมของงานก็ได้ มันมีหลายประเด็น เพราะว่า ชีวิตแต่ละคนของชาวราศีธนูนะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละวัน ดวงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ขอเป็นการทำนายแบบหลายๆมุมหลายๆอย่างหลายๆภาพกว้างๆแล้วกันนะคะ ต้องขออภัยด้วย ในส่วนของการเงินน่ะของชาวราศีธนูตอนนี้ ดีมากนะคะ คุณอาจจะได้รับเงินก้อนหนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการปกป้องนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ งานมีปัญหาแต่เงินคุณมี <laughs> คุณได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะ แล้วก็ในเรื่องของ สังคมรอบข้างที่มองคุณนะคะ เขาก็มองคุณเป็นคนที่มี เป็นคนที่ สู้กับทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบการเดินทาง ชอบไป ชอบสู้ เป็นนักสู้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ ไม่ถอยอะค่ะ ก็คือแบบว่าพยายามที่จะ ดิ้นรน พยายามที่จะสู้กับมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็อยู่ใน ควรที่จะมีสติ ทุกๆครั้งที่จะ ก้าวต่อไปนะคะ แล้วก็ ควรพิจารณาในทุกๆเรื่องที่คุณจะทำนะคะ ในส่วนของการทำงาน คุณดูเป็นผู้หญิงที่ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมๆเนาะ เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ ใครเห็นก็ ชื่นชอบในตัวคุณนะคะ เพราะคุณเป็น คน ที่เพียบพร้อมในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่ รู้ในทุกๆเรื่องดีกว่านะคะ ในสายอาชีพที่คุณจะทำนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังอะ ราศีธนูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยตอนนี้คิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียว คาดหวังที่อยากจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณทำให้คุณมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น แล้วแต่ ความคิดของคุณมันก็สำเร็จนะคะ มันก็เป็นอย่างที่คุณคิดเสมอเพราะมันจะ ทุกครั้งที่คุณอยากได้มันก็จะมีคนมาช่วยมายื่นมือที่จะให้คุณในเรื่องของการเงินตลอด ส่วนเรื่องของการงาน คุณก็ยังหวังเหมือนกันว่าอยากจะให้มีใครคนหนึ่งมาช่วยคุณในเรื่องของการทำงาน ให้มันดูมั่นคงขึ้น นะคะ มันจะมีคนมาช่วยคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินหรืองาน ในส่วนของเรื่องของความรักช่วงนี้คุณจะมีเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในตัวเองให้ระวังเรื่องของ ความหึงหวงการ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะในอาจจะด้วยความที่ตัวคนช่วงเดือน ราศีธนูช่วงนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างนะคะ เป็นคนพูดจาดีพูดจาไพเราะ แล้วก็ลักษณะของคุณก็เป็นที่สะดุดตาของคนที่พบเห็นนะคะอันนี้ก็ ระวังหน่อยนะ <laughs> ชาวราศีธนูนะคะเพราะคุณดูมีออร่านะคะช่วงนี้โอเคค่ะ ก็ขอราศีธนูก็ดูภาพรวมๆก็ถือว่าดีนะคะแต่ในเรื่องของการงานนะคุณ เหมือนรู้สึกจะตอนนี้กำลังรู้สึกคิดทบทวนอะไรบางอย่าง หยุดคิดทบทวนดีกว่าอันนี้ว่าง่ายหยุดคิดทบทวนว่า คุณจะทำอะไรว่าคุณจะก้าวต่อไปนะ ที่คุณอยากจะทำจริงๆมันคืออะไรนะคะโอเคค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจกับชาวราศีธนูทุกท่านนะคะที่ได้เห็นคลิปดาว ก็ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องงานเงินและความรักที่สำคัญเรื่องสุขภาพนะคะดูแลกันนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะโอเควันนี้ลาก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะบ๊ายบาย